เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่สถานที่แห่งหนึ่งนะครับในเกม Dead by Daylight นะ ตอนนี้มีฆาตกรตัวใหม่มานะ มาเป็นคาวบอย จากสมัย ยุคคาวบอยแสนนานมาแล้วเขากำลัง ใช้ปืน รูดไปเรื่อยๆ เขามีนามว่า เอานะครับ หลังจากที่ได้ชม teaser ไปเมื่อกี้นี้นะ เราได้เข้าสู่ใน Dead by Daylight กันจริงจังอีกครั้งหนึ่งนะ เนื่องจากว่าตอนนี้เราได้คุณบอส ซึ่งก็คือคนนี้ที่ชื่อเขาว่ามากะได้ทำการซื้อ ฆาตกรตัวใหม่มา ซึ่งคราวนี้ผมก็ได้ทำการเรามีการตั้งกฎว่าให้คุณบอสเล่นตัว perk เฉพาะ 3 ตัว แล้วก็มี perk อะไรก็ได้ 1 ตัว บวกกับผมก็เล่นเฉพาะตัวเหมือนกันก็คือเป็น perk ตัวนี้เฉพาะตัวของมันที่ผมเอามาเลย คือไม่มีการบันทึกกับเพื่อผู้คนแล้วก็ฟาเฮอร์ลิงแดง คือผมจะมาทดสอบใช้ว่ามันเป็นยังไงนะ คือผมลองเลยแบบนี้เลย แล้วดูว่ามันจะการดัดแปลงนำแบบปรับไปใช้กับตัวอื่นได้ยังไงบ้าง เอานะ ตอนนี้เรามาฟังเสียงกับผู้รอดชีวิตกันทั้ง4คนนะกับ ฆาตกรเป็นอากาศนะ ตามชื่อนี้เลย เอานะฟังเสียงกันเลยนะ
โอเค
ฮัลโหลครับ สวัสดีทุกท่านครับ
Do you know the way?
ตอนนี้พร้อมกันหรือยัง
Do you know the way?
Do you know the way?
โอเคงั้นถือว่าพร้อมนะ เอานะ 3 2 1ลุย
ต้องเลยแก
เอาอี
Do you know the way?
เสียงเพลงที่น่าสนใจเฮ้ย
เอาไม่หลุดว่ะ
ไม่หลุด ไม่หลุด ไม่หลุดงั้นบอส
เย็ดเย็ดเย็ด
มึงห้ามขยับ มีกฎต่อไป
ไม่หลุด
ห้ามขยับ หยุดหยุดอยู่นี้
คุณบอส stream จอยกูหน่อยดิกูอยากดู
บอส มึงห้ามขยับ บอส หยุดอยู่นี้
เออ เออไม่ได้ขยับไม่ได้
ไม่หลุดก็เฮียละ
ห้ามขยับนะบอส เอาละ มีกฎมาเพิ่มนะ เราต้องปั่นไฟเสร็จหนึ่งที่ แล้วบอสถึงค่อยขยับได้
เครื่องปั่นไฟเหลือกี่เครื่องตอนนี้
มีอยู่4เครื่อง
สี่
ปั่นไฟเสร็จแล้วเครื่องหนึ่ง
ก็ลดไปหนึ่ง
เออก็ลดไปหนึ่งแล้วอ่ะ
ก็ลดไปหนึ่งแล้วอ่ะพี่ พี่ยังยาว
ไม่
ยังโอ้มันเหลือ
อะไร
มันมีอยู่แค่ 3 คน
คนมีขี้โกง
ถ้าสี่คนก็ห้าเครื่องสามคนสี่เครื่องก็ถูกแล้วอ่ะ
ไม่
พี่กลัวเหรอ
กูยังไม่เคยรู้ว่าตำรวจเป็นยังไงกูต้องป้องกันไว้ก่อนเลย
พี่ก็ต้อง
นี่
เอไปเลย
กลัวไหมมองผีดิ
บอสตีได้เลย
กูรออยู่เนี่ยกูรออยู่เนี่ย <laughs> มาดิ
จะเริ่ม challenge แล้วนะ
ปั่นเต็ม
3 2 1ลุยเอาลุยได้
เดี๋ยวประเด็นคือแม่งปั่นสองเครื่องไอ้
คุณ ถ้าคุณบอสคลิกสโคปไม่โดนก็บอกแล้วว่ามันไม่ควรจะให้ปั่นเว้ย
ประเด็นคือปั่นสองเครื่องฮัลโหล
คือถ้าปั่นน่ะคือมันจะไม่ใช่แค่เครื่องเดียวไงคือมันจะสองเครื่องมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่มันแยกไปปั่นคนเดียวเว้ย
สองเครื่องเหรอ
ก็เพราะงี้แหละถึงไม่อยากจะให้ปั่นกันตอนคนหลุดอ่ะเพราะว่ามันก็หักไปแล้วหนึ่ง คือถ้าจะเอาเปรียบฆาตกรขนาดเนี้ย
โอ้โห โอ้โห perk ไอ้บอสแม่งได้ผลจริงว่ะไอ้เหี้ยแม่งกูติดสถานะไม่รู้ตัวว่ะเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
ก็เยอะเกิน
โอ้ดีนะที่กูเห็นตัวมึงก่อนนะบอสแม่งกูไม่รอดแน่นอนเลยไอ้เหี้ย
ทำไมมันไม่เห็นไฟด้วยเหรอ
ไม่ใช่โทเทมไฟนะแค่ขนาดไม่ใช่โทเทมไฟกูยังติดสถานะไม่รู้ตัวนะ35 วินาทีอ่ะอันตรายมาก
พี่ลู่เขาถามว่าไม่เห็นไฟด้วยล่ะแต่พี่ลู่บอกตัวเต็มไฟ
อะไม่เห็นไฟ อ๋อ โทษทีพอดีมัวแต่นี่อยู่
เนี่ยแล้วประเด็นคือแม่งจะเสร็จสองเครื่องแล้วเนี่ย
อันเนี้ยคุณว่าโดนเอาเปรียบเว้ย <laughs>
เป็นการท้าทายเว้ยรอบแรกเอง
โอเล่
โอ้ยพี่องกู
โอเล่
<laughs>
กูดมอร์นิ่งเล่
อืม
เออ
เป็นไงบ้างเล่ ยัง
ผมเบื่อเบื่อมาก
เกมเศรษฐีช่วยได้เลยเชื่อพี่
เออ
เล่ Dead by Daylight มันไม่ยอมให้พี่เล่นเว้ย พี่กด หาห้องแล้วพี่ก็เล่นไม่ได้มันบอกว่า
ที่รู้ทำอะไร
ว้ายเอื้อ กูสวยแล้ว
ฉันเห็นคน ใครหิวตรงนั้นก็เห็น
เล่ เล่คิดว่าถ้าเกิดว่าพี่นั่งไต่ไป พี่คิดเล่คิดว่าพี่จะอยู่แรงไหน
อืมถ้าพี่เล่นตลอดผมว่าน่าจะ อาจจะแรงแดงก็ได้
แดงก็ได้
เอ้ยอย่ารีบดีใจเย็น
พังประตูรอเลยแล้วกัน
แต่พี่ขี้เกียจอะเล่ พี่ไม่ค่อยอยากไปแรงแดงเท่าไหร่เลยถึงพี่จะชอบสีแดงก็เถอะ
แน่ใจว่าจะถอนโทเทมพี่อะกูเห็นเลยนะ
พี่ชอบสีเขียวมากกว่าเลยเพราะฉะนั้นพี่ก็อยู่แค่สีม่วงสีเขียวนะพี่ไม่ไปหรอก
โอ้แนทำไร
แดง อันตรายอย่างนั้น
ตายแล้วเราไม่รอดแน่นอนเลยว่ะงานนี้
ตีมคุณ บอลอะไรกันไม่รู้
ไอ้เหี้ยเกมว่ะไอ้เหี้ยเกม ไอ้เหี้ยเกมไม่ โอ้ตายหมดกันในเวลาอันสัน
เย้กูได้แต้ม
ยัง
เยอะสุดฮัลโหล
ไอ้เหี้ยยังไม่ทันได้ทำเหี้ยอะไรเลยไม่นะ
บัตรทั้งสองเครื่องเนี่ยโคตรเทพ
ไอ้เหี้ยมีคนแยกปั่นเครื่องหนึ่งไอ้เหี้ยมันเหี้ยมากกูต้องเล่นเกมไวเลยแม่งปั่นสองเครื่องในเวลาอันสั้นอ่ะกูต้องเล่นเกมไวเลยอะ
ทำไมอะหมอเปลี่ยนเป็นไรเลยนี่
<laughs> เป็นไร
เรามาทดสอบกันนะ
โอ้โหมาทดสอบแต่ไม่ปั่นแม่งกูนึกว่าไม่จะปั่นเครื่องเดียวไอ้เหี้ยแม่งแยกกันปั่นสอง
แล้วทำ ไมกูกลับมาแรงสี่อ่ะเมื่อกี้กูแรงสามไปแรงสี่วะไอ้เหี้ยเอ้ยมันเสียแรงด้วยเหรอ
ไม่ไม่ไม่
ไม่เสียไม่เสีย
ถ้ามันเสียแรงกูก็ต้องได้บัตรพอยต์
เดี๋ยวมีเดี๋ยวขออนุญาตก่อนว่านึงห้าขยับไปไหนเด้อ
และทำไมกูเป็นเป้าหมายอ่ะ
มุมใกล้อย่างนี้พี่ชอบ
เฮ้ย เลส เลสห้าขยับไปไหนนะเลสนะ
ผมมองทุกคนอยู่
ห้าขยับไปไหนนะเลสนะ
โอ้พี่ลูก
เหมือนกูยี่เลย
ถ้าพี่ลูกจะย่องขนาด
อีกาเก่าหัวกู
ถ้าพี่ลูกจะย่องขนาดนี้
เมื่อกี้กูเห็นเลสแล้วนะเลสเองห้าขยับไปไหนนะเลสนะ
คอยดูนะสองเครื่องจะเสร็จพร้อมกัน
ถ้าติ้งอะไรมึงรีบวิ่งเลยนะก็คือกูไม่ห้ามแล้วนะ
เครื่องเดียว
พี่ลูกต้องจูงนะ
ไม่อ่ะกูไม่ไหวอ่ะไม่ไหวไม่เคยเจอตัวนี้มาก่อนเลยเพิ่งเจอครั้งแรกเลยเนี่ยสดๆใหม่ๆร้อนๆเลยอ่ะ
พี่แล้วกูล่ะกูล่ะ
เอ้ยโอ้เล่นกากบ่อยบอสนี่คือผมว่านี่ เฮ้ยกูเห็นใครน่ะ
เฮ้ยผมก็เล่นกากกับทุกคนเลย
ไปแล้วจ้า
ไปพี่ลูกพี่ เขาตรงดิ่งฮีเฮอริเคนมาแล้วนะพี่
เอาละครับทุกคน
ฮัลโหลเย่
เอาละครับทุกคน
ไอ้
โดดแล้วก็ดึง
พี่ไม่โดนเลยเหรอ
โหลเลยเปิด stream นี่กูขอดู เปิด stream นี่ขอดูหน่อย
แล้วทำไมต้องเป็น กูคนแรก
ไม่รู้
อ๋อเจ้าคือเป้าหมายยังไงล่ะแล้วเปิด
นั่นแหละ
stream ดิ
เลยเสียเวลากูอีก
ไปเปิดไป
เออ เออเมื่อกี้กูยังปล่อยมันป่าสองเครื่อง
อุ้ยตรงนี้นี่มา เป็นที่ไม่ดีเลย
โอ้ยมันมาแล้ว โอ้ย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 ยิงปืนแล้ว
ผมไม่เข้าใจเลยอะทำไมเมื่อกี้ต้องเป็นผมคนแรกเลยวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดีดีนะที่มันไม่เห็นโอ้ยสวยแล้ว
เออหนึ่ง
โอ้ดีเสียงด้วย อ้าวเฮียแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่โดน
สัตว์
ปึ๊บหลบได้
ด้วย
หลบได้ เฮ้ยเสียว ก็คิดแผนก่อนละ เฮ้ย เดี๋ยว เก่งไปช่วยแนนไปช่วยแนนเก่งอุ้ยเก่งไปช่วยแนน
กูเล็งแม่นแล้วนะ
เก่งไปช่วยแนน
ไม่รู้
อยู่
กูฮิวอยู่พี่อย่าพูด
เอ้า กระสุนกระสุน นี่อ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เออ ไอ้เหี้ยกูโคตรกระตุกเลย
พี่ลูกต้องฝึกจุกเยอะกว่านี้ ฝึกมา
โอ้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยต้น เอ๊ะเอ๊ะเห็นนะ
อ๋อ
โอ้ยกูตายแล้วกูตายกูตาย ล่วงละ
พี่ลูกแตกไวจังวะ
อยู่กันยาวๆหน่อยดิ โอนิกิริโชว์หน่อยดิ
แนนปัดต่อ
กูแล้วเครื่องแม่งแบบอย่างเยอะ ตรงนี้มีคนปั่นด้วย ปั่นด้วยอะไร กูได้ยินเสียงคนแคะ
คนแค่ตำลึง คนแค่ตำลึง
ไม่ต้องช่วยพี่นะช่วยแค่นั้นแหละไม่ต้องช่วยพี่นะปล่อย
นี่
กูปล่อยไป
บอ
ไปไหนแล้ว
ลบ
เอ้าหาย อ้าวเจอละ
เรียบร้อย
เครื่องแนนได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
70
คนแรงแดงครับช่วยสอนคนแรงเขียวด้วยครับผม คนแรงเขียวเล่นไม่เป็นครับ
มันอยู่ไหนวะ
มุมมองมันกว้างนี่มันเล่นรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย
มันจะรู้สึกฟิน
แนนมันอยู่ไหนแนน
ออกขวาไปไม่รู้ไปไหนแล้ว
โลเขาเดินตรงมาหาผมละพี่ลูก เดี๋ยวหน่อย
Yes
ฮัลโหลแย่ วะ
จริงๆมันต้องปิดเสียงไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิด
ไม่ต้อง
โอ้ย
อีกนะไกล ไม่อยากตีน
ไปปั่นเครื่องบนเลยพี่ลูกเดี๋ยวฮิวตัวเองจะเสร็จแล้วข้างบน
โอเค
โอ้ยโดนแล้วค่ะ
ฝากรอยแผลนั้นไว้ก่อน
อีคือนะอีคือ
อีคือ นี่คือ เฮ้ย
เอาเบส
แนนมันมาแนนมันมาเห็นแล้วเห็นแล้ว เจ้าจะทำอะไรอ่ะเอ้ยเจ้าจะทำอะไรอ่ะเอ้ยเจ้าจะทำอะไรอ่ะคุณหลบได้คุณหลบได้
อีคืออยู่นะอีคืออยู่
ว้าย แม่ง ล่วงไปก่อน
ล่วงไปก่อน อุ้ยโดน อยู่ไหนจ๊ะ Where you now?
ไปอยู่เดี๋ยวซ่อนเราซ่อนตัวแวบ เก่งอีกที่ไหนเก่ง
อ๋ออยู่ในตู้นี่เองแหมอยู่ในตู้นี่นะ เดี๋ยวแขวนให้คนก่อน
โอ้ย
เสาห่างจังวะแม่ง เฮ้ยตัวใหม่บาร์บีคิวมาน่าจะดีเนาะ ใช่ไหม
อ๋อ
เสียงเนี้ยแม่งผมเสียงเนี้ยแม่งถามว่าฮะ
อดทนไว้แนนอดทนไว้กัดฟันไว้ก่อน
พี่โลปั่นไปพี่โล
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงปัดฟันไว้เดี๋ยวเพราะพี่อยู่ใกล้สุด
พี่กูอยู่ใกล้กว่า
ไม่กูอยู่ใกล้กว่า
พี่ลูกพี่ลูกรู้เปล่าผมอยู่ตรงไหนเมื่อกี้
ว่าไง
กูอยู่บนหัวแนนเลยเมื่อกี้ พี่ลูกบอกพี่ลูกใกล้กว่ามานะแนนเลยเมื่อกี้
เออ
แนนนี่
จะวิ่งเอ้า
นิวตัวเองซะแล้วปัด
เฮ้ยอะไรคือการเขียนนะ
หลบมันดิจิตอลหลบมันดิจิตอล เออ
ดิจิตอลเหรอ
อ้า อยู่ด้วย เออ
เนี่ย พี่แนนเขาโดนไปแล้วโมลีอ่ะเนี่ยคนต่อไป
โอ้ไม่ไอ้เหี้ยมันฆ่ากูเลยเหรอ
พี่ลูกโดนโนบิโบโล้แล้ว
โอ ย เกม
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยไหมพี่
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเกมเลยสัส
ป่านเลย หยุดหยุดเดี๋ยวนี้มึงคิดอะไรอยู่
ปั่นต่อด้วย อันเนี้ย
คิดบล็อกเล็กกัน
รู้นะว่าเธอคิดอะไรอยู่
โอ้ยโอ้ยเก่งจุกหลบแล้วดิจิตอลทางตันอีกมือ เจ๋งระวัง
เออ
ไม่ตีไม่ตี
ไม่ตีกู ด้วย กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนั่นนี่
เพิ่งเริ่มปั่นเองไม่กี่เปอร์เซ็นต์
ปั่นเครื่องอื่น
เฮ้ย
รถ
ทำไมลน
เออเออเออต่างคนต่างโอ้โอ้ ตรงลมไม้เนี่ยตรงลมไม้เนี่ย
โอ้ย
โอ้ยเรียบร้อย
ทุกที่นั้นล้วนปั่นไว้หมดแล้ว
อย่าดิ้นดิแม่
ประหลาด landing กับด่านนี้คนไม่ work not good not good สุด
อืม
ๆแม่งไอ้ perk ทำมาหากินกูเลย
เออเหมือน ซัมวันปั่นไปแล้ว
<laughs>
เนี่ยมีไลท์บอลที่เล่นง่ายง่าย แต่กูก็ยังยิงพลาดคือเหี้ย โป๊กโป๊กเอาด้ามปืนเคาะไปดิ
แนนมันเจอแนนแนนมันเจอแนน
ลืมรีโหลด โอ้เป็นสปรินเหรอ
แนนจะช่วยเก่งยังไงเนี่ยแนน
เฮ้ยโอ้โห
มีโอกาสรักกี้อยู่หนึ่งที
เอาไปไหนแล้ววะ
วิ่งมองหลังเยอะๆแน่นนี่
เอาไปชวนแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้
โดนกูว่าแต่โดนกู
เอาโดนใคร
วิ่งวิ่งวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยแนนวิ่งไปเลย
โอ้โหไม้
อุ้ยใช้ไม้ในการกำบังอย่างนั้นเลย วิชานินจาจริง
เฮ้ยเก่งว่ะเฮ้ยคนนี้เก่งดีว่ะเฮ้ยสุดยอดไปเลย เออ
ๆหนึ่งที
โดนแล้วดึง อุ้ยไม่รอดแล้วอ่ะ
โดนดึงเรียบร้อยแตก ไม่ได้เอา perk คนทายาทมา
มันโล่งอ่ะ
ด่านของมันเองอ่ะก็ต้องเข้ากับด่านของตัวของมันเองเพราะฉะนั้นอ่ะหลุมอยู่กลางถนน ลองหาดูถ้าที่เดา หรือไม่ก็ในบ้านน่ะลองหาในบ้านดู เออเดี๋ยวลองดิ้นดิเผื่อดิ้นหลุด
ดี
ไม่ไม่ไม่บนตอนหิ้วอ่ะตรงนั้นมีไอ้นี่บ่วะ มีตะขออะเออตะขอข้างหน้า
โอ้โห
นี่ไง
มันพังอย่างนี้เลยเหรอ
คือการดักไง อะไรคือประตูนไม่รู้จัก เฮ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
ได้ยินเสียงสวรรค์ไหมเสียงสวรรค์น่ะ
อย่างเหี้ยเลย
ลูกหนุ่มอยู่ในบ้านนะ
ไอ้เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เลยเว้ยน่ะเห็นปะ
สายหูกูเลยเนี่ย
นี่กระทืบโชว์ไปกระทืบโชว์ไปเลย
เอาเรียบร้อยเรียบร้อย
อาอยู่
เอาละสองรอบอัดแค่สองรอบแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยมีแต่ปัญหาทั้งนั้นเลยกูไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้ยาคามาถูกทางด้วยนะดีนะกูอ่าน
โอ้ย เอาละ
มันระเบิดประตูได้ด้วย
เอาละขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะ
ตัวใหม่มาระเบิดเลยมันระเบิดประตู
ไม่มันเป็น
ด่านใหม่
map เป็นเฉพาะ map มันพังประตูได้ไง map ใหม่
แบบใหม่พังประตูได้ แค่นั้นแหละ
นี่ไง
เอานะครับตอนนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายครับสวัสดีครับผม